เจ้าคือว่าพูดพูดพูดในใบตองนั่นนั่นนั่นต้นนาน
บ่ โอ้ยสามดอกคุณ
เออเจ้าคือว่ามีสองมีหนึ่ง้
โอ ยเดี๋ยวเนี่ยเอาออก
สวยเลยครับผม
เอาขาบก่อน นี่มันเห็นดอกเดียวเนาะ
เออ งามครับผม
นี่นี่ ห่วย
ผึ้งดำครับ อืม ถึงแล้วไว้ไม่ใช่
นี่ หัวใหญ่บ่
โม่หันหูแล้วเนาะ
โอ้
นี่ครับผม
โอ้ได้สุดปัดของเพิ่น
โอ้ย สุดปัดเคยอยู่พี่น้อง สวยๆเลยครับผม
หัวบักใหญ่เลย
ถมมาน้ำครับ
ต้อง
บ่ถมมาได้พี่หนาบ่มีกล
ปาดโอ
ยาวดี้
งามงามงาม
สวยๆเลยครับผม
ว่ามันแขนหนึ่งนี่เนาะแทกเบิ้ง
นี่
โอ้
ศอกครับผม ศอกกลัวๆ
ศอกกลัวพุ่น
สุดยอด สุดยอดครับผม
เบิ้งเบิ้งสิให้เบิ้งของแม่เตยบาน
คงมันเตยมาเทียบ
สองหัว
สองหัวกับหัวเดียวครับผมสุดยอด เอา
สุดคือกันเด้อนี่เด้อ
เอา
สุด ขุดสุดหัวคือกันเด้อนี่
เอา เอาไปใช้ตาไว้ไหมเต้ย
บานนี้น้ำมัน นกมันเทียนล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เต็มกระตาบูลูเลย ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะมาแซมเปิลมือแรก
แมน
<laughs> แต่ว่าก็มีฮักแน่อยู่เด้อพี่น้อง ค่ะก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหมองทุกบอน ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศค่ะมื้อนี้นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเขามาป่าคือเก่าล่ะพี่น้อง ว่าสิมาขุดมันพี่น้องเอาเสียมมานำมื้อนี้เนาะหลังจากเฮ็ดงดเฮ็ดวาย
แมน
จักสิโศกสิมานฮือบอพี่น้องสิลงหัวฮือบอเนาะมันมื้อนี้ไปลุ้นกันเลยจ้าว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด
สวัสดีครับผม เอฟ ซี นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกคู่คนคู่หมองคู่บอลล่ะครับผม มื้อนี้ก็พ้อกันในเสาร์วันที่สิบหก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเขาป่าน้องมิกตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผม พาพี่พาน้องมากลมึงมันนกเบิงครับ มื้อนั้นก็ได้ต้มนึงครับผมมาหลุนมาส้มมึงครับพ่อเตยมึงจะได้หน่อยได้หลายซ้ำได้มื้อนี้ครับผม ไปลุยกันได้เลยครับผมว่าเฮ็ดบ่เห็นแล้วเด้อแม่เตย
ผึ่งดำพี่น้อง
ดำ
เอาอันนี้อยู่รถเด้อพี่น้องกระตา
พวกยิงไม่ได้ พูนตัวน่ะ
โอ้งามงามเลย
สวยๆเลยครับผม
บ่คิดว่าสิมีเห็ดก็เลยบ่ได้ถือกระตาเขามานำ
แม่น กวนมันครับผม
ว่าสิมาขุดมันเนาะ
แม่น
เลยมาซองเบิ่ง สวยๆเลยพุ่นอีกดอกหนึ่งข้างหลัง
เจ้าคือว่าพูดพูดพูดในใบตองนั่นนั่นนั่นต้นนาน
บ่ โอ้ยสามดอกคุณ
เออเจ้าคือว่ามีสองมีหนึ่ง้
โอ ยเดี๋ยวเนี่ยเอาออก
สวยเลยครับผม
เอาขาบก่อน นี่มันเห็นดอกเดียวเนาะ
เออ งามครับผม
นี่นี่ ห่วย
ผึ้งดำครับ
ผึ่งดำเป็นโมเป็นกลุ่มเลยเด้อบาน
ไม่เตยกระบอกกระตามานำครับผม
นี่ละมันจังหมาน กระตาบ่ได้เอามามาหมานเฮ็ดอันผึ้งดำบัดบ่ได้มาส
นี่นี่นี่แม่เต้ยนี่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 
ห่วย อยู่นี่ใต้ตองบ่
นี่นี่เปิดดูดีๆเนี่ยขอภาพเลยนี่นี่สองดอกได้เนี่ย
มา
เฮ้ย เฮ้ยมันสิได้หาน้ำเบิ่งเฮ็ดเพิงแล้วบ่ครับผม
บ่ได้มาสองมื้อเนาะ
แม่นสวยๆเลยครับผม
ห่วยมานย้อนบ่ได้ถือกระตาบ่
กระตาอยู่รถครับผม
กระตาอยู่โลด เอ้า มานเฮ็ดผึ้งดำหมู่เดียวกลุ่มเดียว
โอ้ เต็มกำเต็มกำแล้วครับผม
ห่วย
เดี๋ยวครับผม
ขาลายเลือดตัวนี้เอาไปเอามีดแล้วพี่น้องมาเนี่ย ได้มีดแต่กระตาแล้ว
เลือดพี่น้อง
ขาลายเลือด
โอ้จูมหนึ่งไม่เตะ เอามาเห็นเห็ดกะน้ำเบิ่งเห็ดก่อนครับผม
จริงบ่ได้มาสองมื้อเนาะสิมีเฮ็ดให้เก็บบ่
เอ็น เอ้าไม่เตะกวนมันอยู่ทั้งผุนครับผม เตะมาเห็นเห็ดผึ่งดำดอกนึงครับ สวยๆเลยครับผม
เอาเบิ่งสิสุดหัวบ่
ยังเห็นอยู่หรอไม่เตะ เห็นจริงๆเนาะบ้าน
ชั่วสิได้แต่ละหัว ใส่เวลาคักเลย
ใจเย็นครับผม ก้นมันใจหอดเมื่อไหร่ครับ
บางฉากบางตอนอาจสิบ่ได้ให้เห็นเนาะ
อืม
เพราะมันใส่เวลาโดน ขุดมัน
อืม ถึงแล้วไว้ไม่เตย
นี่ หัวใหญ่บ่
โม่หันหูแล้วเนาะ
โอ้
เดี๋ยวครับผม
โอ้ได้สุดปัดของเพิ่น
โอ้ย สุดปัดเคยอยู่พี่น้อง สวยๆเลยครับผม
หัวบักใหญ่เลย
ถมมาน้ำครับ
ต้อง
บ่ถมมาได้พี่หนาบ่มีกล
แถวนี้ขุด ง่ายๆแน่เนาะ
นี่มันลมเนยอยู่ครับผม
ดินโลมเพิ่นอาจสิเป็นหัว
ปัญหาคือ ดามเสียมกับสันแน่ครับ ตีงครับผม อ่าตีงครับไม่เตะ อืม ตัวดอกก้อนครับผม
วู้
สุดบ่สุดครับผม
งามงามงามคันใดจังสีโอเคเนาะ
สวยๆเลยครับ แม่นอ้าว
งามงามเลยมันมันเจ้าเท่าเจ้า
เนาะพอเตะใส่ขนาดพี่น้องไม่เตะเลย
เจ้าเจ้าขุดมันไผบอกเฮ็ดบ่ออก
สุดเว้ย บ่ยากปานใดไม่เตะ
เฮาก็ต้องไปตามสถานการณ์นี่แหละ
บ่ยากปานใดแม่น
เฮ็ดบ่ออกกะหาขุดมันไปหากินน้ำปลาน้ำดงไป
แม่น
ซ้ำเฮ็ดออกอีกเนาะ
แม่
เจ้าเจ้าเจ้าในนี่สีลมๆอยู่ดอก
ตีงแล้วบ่ ทำคนไม่เตะ ลงหาใส่
มันมีเครือหน่อยเครือหนึ่งอยู่นำกัน
คือพอตี
คันลมแนวนี้ก็บ่เมื่อยดอกพ่อเต้ย
แม่นอยู่ผู้ว่าก็บ่เมื่อยเนาะพี่น้อง
อ้ายคืออีหลีตัวล่ะ
เอิ้นหัวเก่าโพด โอ้ยหัวเก่าเพิ่นมายาวครับ
หัวเก่าปาด
หัวใหม่เพิ่น
คือยาวแท้
ถอดได้แล้วเด้อ
เกือบเม็ดเบิ่งเบิ่ง
ขาดเลยบ่ขาด
ของแท้
ขาดบ่
เอ้า
อ่าบ่ขาดบ่ขาดไม่เถอะ
บ่ขาดอ้าวถือว่ายาวเติบอยู่ดอก
สวยๆครับผม
หัวเก่าเพิ่นเนาะน่าสิคือหัวเก่าแน่ให้เฮแน่ก็บ่
นี่ อ่า
ยุงก็จะแม่นหลายยุงโอ้ยจะมันพิษคักบ่ได้เอายากันยุงมา
อืมมีสุดบ่เนาะไม่เจอบ้าน
โปเบิดเลย ยุงกัด อ้าวเม็ด
อืม มีสุดบ่เนาะ
แม่น แม่นอีกติกเลย
แน่นขนาดไม่เจอ
นะ
ขาดซ้ำไม่เจอเอ้ย
ขาดซ้ำเพิ่นว่า
ขาดขาดยาว้ซ้ำ
โอ ยขาดยาวซ้ำหัวบักใหญ่เลย
อืม
เสียดายคักเลย
เทียมกับบ่ถึงพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็อยู่ในโพนแน่ละมันก็เลย
อือบ่ขาดเที่ยสอ้ง
เอ ย สิหัวยาวคักเลยนี่
ปาด
เอาว่าทันสุดอยู่ขาดรอบสองก็ยังบักยาวนึงเนาะ
คัก อืม
เอ้ยต่อกันมึงนี่พุ่น
อืม
เครื่องดามเสียมนะยังอีกบักยาวเด้นี่
อืมเอาก็ยังมีสองหัวไม่ตื่นนี่หัวหนึ่ง
มันสองเครือพอเต้ย
โอ้เสียดายเด้พี่น้อง
เอาเบิ้งหัวที่สองอยู่น้ำกันพี่น้อง
โอ้เสียดายหัวหันตัวนี้ตีแล้วไม่เตะ เพิ่นเทียมกันลงจักสิหัวสันหัวยาวครับผม โอ้ยหัวใหญ่คือกันครับ
อู้ตัวนี้ หัวใหญ่คือกันสองเครือ
โอ้ยขาดคือกัน
ขาดคือกันพอเตยเอ้ย
เสียดายเด้พี่น้องบ้าน
พอมันเทียมกันลง อู้ตัวหัวใหญ่ๆเนาะเสียดายคัก
ปาด
เอาไปสุดอีกแล้ว
อืมถ้าหากไม่เตะ นะจะเอาได้ครับผม อืมหากไม่
ก็สิได้ครึ่งคือเก่า
อืม
<laughs> โอ้ย
ไม่ได้ดิ
หากใหม่หลาย ได้ซ้ำได้ก็เอาละพอเตย เพิ่นขุดหญ้าแห้งหากใหม่หลาย
มันก็ อืม หักไม่ไล่หักแต่คือไม่เตย เออเบิ่งหัวเพิ่นครับผม
บ่อยู่แล้วอู้หัวใหญ่แฮง
หัก บ่หักไข่อยู่
หักบ่
เบิ่งโอ
บ่หักบ่
้ สุย
โอ้ยเกือบ <laughs> เอาดินออกดีๆเบิ่ง
สุดยอดเลยครับผม บ่หักบ่หัก
โอ้ยหัวใหญ่เลยนี่ แห่งยานเพิ่นหักโอ้สุดยอดเลยบาดนี้
อืม
หัวบักใหญ่
เตะกลฟังนั่นว่างั้น
ศอกหนึ่งพอดีเนาะ ศอกหนึ่งพอดี
กลฟังนั่นว่าหันหัวใหญ่คือกันมันหัน หักจำพี่น้องหักใหม่หลาย
ถึงแล้วยัง
หัวเก่าเลย
อืมหัวบักใหญ่ ในโพนอีกแหละ สิได้สุดบ่เนาะ หากใหม่บ่หลายก็ไคแน่
อืม สุดยอดครับ คือบ่ตีงเลยว่ะ อืม สุดพุ่นน้องพี่น้องเอ้ยเสียมก็แฮง อันนี้แฮง อืมขึ้นติงๆเลยเอ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้หัวบักใหญ่
หัวเพิ่นครับผม
ปาดโอ
ยาวดี้
งามงามงาม
สวยๆเลยครับผม
ว่ามันแขนหนึ่งอยู่เนาะแทกเบิ่ง
นี่
โอ้
ศอกครับผม ศอกกลัว
ศอกกลัวพุ่น เบิ่งเบิ่งหัวนี่บัดนี้ หัวนี่คือสิบ่งะหากใหม่คือสิบ่ปานใด แม่เตยขุดหัวใหญ่ขนาดเลย ท้อลำเพื่อง เครือก็ซ้ำกันได้ก็เครือของพ่อเตยขุด บ่มานแห่งพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
มานไผมานมันอีหลีเตย ผุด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 ของเพิ่นปาด
สุดยอด สุดยอดครับผม
เบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งของแม่เตยบาด
คงมันเตยมาเทียบ
สองหัว
สองหัวกับหัวเดียวครับผมสุดยอด เอา
สุดคือกันเด้อนี่เด้อ
เอา
สุด ขุดสุดหัวคือกันเด้อนี่
เอา เอาไปใช้ตาไว้ไหมเต้ย
อยู่นี่ ป่าพี่พี่น้องเอ้ยมันอยู่หกแห้งมันก็ได้
อืมเคยเห็นจริง
แถวเป็นแปลนหมู่เพิ่นก็ขุดแล้วเนาะ
โอ้ ย โอ้
แนมเห็นหัวน่ะ เครือใดใหญ่ๆอยู่เป็นแปลนเพิ่นก็ขุดเบิด ต้องหานำหม้องซอกหลีก
ที่เหมือนแท้ เฮ้ย
ฝนปกแปกมาแล้วเด้บัดนี้
มันขนาดนี้พี่น้องไอ้จัน นี่ใช่
บ่ทันถึงหัวยาวบ่
เลือกปานนั้นบ่ ที่สองหัวสามหัว หัวเก่าหรือหัวใหม่
ฝนรินมาแล้วบัด
ที่สองหัว เขี้ยเดียวสองหัวแม่นบ่พี่
บ่แม่นสองเครือบ่น้อแม่เตยแนมเห็นสองเครือได้นี่อยู่นำกัน
นี่เขี้ยหนึ่งนี่เขี้ยหนึ่งโอ้เขี้ยเดียวนั่น
เออ
สองเขี้ยใช่ไหม
บ่
หัวเก่าบ่หัวหนึ่ง เบิ่งก่อน โอ้ยบ่แม่นหัวเก่าเลยแม่เตยแฝดครับผม
มันแฝด <laughs> มันแฝดมันแฝด <laughs> เครือเดียวสองหัวโอ
เขี้ยเดียว อ่า
้
สวยๆเลยครับผม
ได้สุดปัดเลย
โอ้จ้องขาพอเตยมาจ้องมันขาดพี่เตย นี่ลมลงอยู่
หากใหม่ ย่านถึกเสียมเขาไก่บ่ได้
เอามาไก่เลย ถือกล่องไข่อยู่เลยถึงหน้าผากมันไม่ไหวได้เนาะพี่น้อง
หน้าผากแตกย้อนนี่เด้อ
ดีเท่
ขุดมันได้บ่สุดก็ย้อนเพิ่นหากใหม่หลายนี่แหละ
เพิ่นเพิ่นก็ลงเป็นบางหัวพี่น้อง หัวใหญ่หัวน้อย
มันนกมันเทียน บางคนเพิ่นก็เอิ้นมันเทียน แต่บ้านแม่เตยเอิ้นแต่มันนก ตัวหัวใหญ่อีก
หืม
พอเตยคุดยามได้ถือตัวหัวใหญ่แม่เตยท้อนิ้วมือกระทั่งหยา มานไผมานมันอีหลีได้พี่น้องเอ้ย ขุดมันซ้ำกันก็หาเห็ดน่ะ เบิ่งเบิ่งตีงแล้วยัง
ใหญ่ครับผมแต่ว่ามันยาว
หัวใหญ่ หัวบ่ยาว
นี่
อ้าว ซ้ำนี่ก็ผ่านแล้ว ยาวยาวพอเตย พอเตยนี่มันอยู่แต่ในโพน ย่านถือเสียม หลีก่อน เบิ่งเนี่ยเบิ่งหัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้
ถือใหม่แล้ว
คูโลอยู่
ใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย น้องหัวอีกคือเก่าเด้อไม่เตย
เอา
เหมือนกันเชี่ยเหี้ยกันใกล้กัน
โอ้ สองเครือ คือหมานเถอะวะ ฮะ หากินหาอยากไปตามสถานการณ์
โอ้หักจากไม่เตย
นี่ รถบ่สุดจักเถื่อ
นี่
สิเอางามๆให้พี่น้องได้ลุ้นแน่ก็บ่ได้ โอ้ย
หัวใหญ่เถอะ ตัวนี้ก็หักอีก
โอ้ย
แต่ก็มาเอาเบิดที่ขีดคักพอเตยก็ได้ ว่าจะงามกับบ่งามจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
หักใหม่ก็ลาย
นี่ หักปึ๊ด
มาลนทอนแทนเลย
อ่ะ ลมๆจากเสียงไข่เว้ย
ถึกลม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 กับแป้นแปนสำนะ มันตึกสีกับไข่คือวานดิ อืม
ชุดปัดสิ
สวยๆเลย อ้าวได้มาลายเติบเลยล่ะ มันมันมันพี่น้องคุดมันมาเนี่ย อืมมองเป็นแปลนคือสิถือใจแน่ดอก ถือใจก็เอาให้สุดเด้อบัดนี้
บ่ฮู้ว่า บอกบ่ได้คือกันครับผม
<laughs> บางหันว่า อยู่ป่าหก
หืม
มันถึงบ่
หืม หืมนี่
หัวคือหล่มไปแนวนั้น มันหักแล้วบ่
ห่วย คือนั่นคือเก่าอยู่เพียงแต่ อืม
หัว
อ่า
หน่อยหักหญ้าเอาไม้คาดไว้เบิ่งไม้คาดไว้ทางข้างเพิ่นขุดลงอีก หัวเพิ่นยาว ที่จังหัวบ่ใหญ่แฮง โอ
อืมหน่อยหน่อยเงาเงา
้ <laughs> หน่อยยาวๆว่ามันแขนเลยว่ะ
หน่อยหน่อยเงาเงาครับผม้
อุ ยสุดยอดเลยหัวนี่
รวมๆนี่สิก็ พวกคุณเห็นไหมไม่เตะ หน่อยเงาอยู่หรือบ่
หัวน้อยๆยาวๆ
เกี่ยกับบ่ใหญ่ปานใด
เพื่อบ่ถือว่าใหญ่เด้นี่
แม่น
เพิ่นเป็นหัวของเพิ่น
อืม อืมจุดเลยเว้ยดีละ
อืม
ชุดปูด
แนวนี้มันก็สุดยอดอรรถนี่ มัน นกมันเทียนพี่น้อง มันขุดแห่งมวนเนาะ
อืม
จักมวนจักเมื่อยล่ะพี่น้อง
อืมอยู่ครับผม อืมยังแหน่นจริงๆเลยมันเตยบาด
หัวยาวบ่จัก ออกจากนี้ก็คือสิได้อวยแล้วล่ะ
แม่น
เที่ยงแล้วพี่น้อง ตะเวนเที่ยงแล้ว
อืมถึงมันแล้วมันเตยเอ้ย อืม ถึงมาเตยไปเนาะ เอ้ย ชุดด่างเทียมแล้วครับ
ดามเสียมมักยาวเบิ่ง เวลาขุดขย้อน เอาให้สุดหัวเด้อ
บ่รับปากครับผม
ตัวนี้ก็เครือมักใหญ่
รับปากบ่ได้แล้วครับผม เพราะว่าเพิ่นนี่ชื่อนางใหม่น้อยเนี่ยก็ฮักครับผม เฮ้ย ถึงแล้วบ่ล่ะแม่เต้ยเอ้ย คือคักคือแน่แท้ เอ้า ต้องแหน่นี่ติ่งอยู่บ้าน มันแม่นบ่ คือแหน่คักแหน่แน่เหรอพี่น้อง จกบ่ถึงเด้อกันแนว โจกดินขึ้นกันแล้ว อืมเบิ่งเบิ่งผุดทั้งเลิก ยังดึงบ้านติงอยู่ ได้เจ้าขึ้นแนวได้แล้วครับผม
เสียมเสียม สังเกตเสียมพี่น้อง สังเกตเสียมพุ่น
เฮ้ยเห็นบ่ติงบ่ อืมคือแหน่นี่ติ่งมันไม่เตะ
มึงสังเกตดามเสียมพอเตย
หาเก่าแล้วพี่น้องกันปั้น
พุ่น
จกกับบ่ถึง
สังเกตดามเสียมพอเตยบ่แม่นตำๆเด้อพุ่น
ติงบ่ อืม
ติงแล้วบ่
บ่
อ่ะจ่อลงไปเรื่อยๆ เป็นได้บานรอบนี่
เออ ลองเฮ้ยติงแล้วไม่เตะ
ติงแล้วแม่นบ่
แม่น เฮ้ยหักจำมาจากปุดเลยเถ่าเอ้ย ไม่เตะ เสียงปุดเลย
อุ้ยหักบ่หักบ่พอเตยอุ้ย
โอ้ยหักอีหลี ปาด
เสียดายดิ ยังบ่ทันสุดอยู่ แขนหนึ่ง
ฮ่าจกบ่ถึงหรอกพี่น้องตู้ขาดจะได้ โอ้
ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่สิบหก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมานี่กะ ในช่วงเฮ็ดงดเฮ็ดวายเนาะ แม่เตยพ่อเตยก็พาพี่พาน้องขุดมันเด้อมื้อนี้ เฮ็ดก็ได้หน่อยหนึงมื้อเช้านี้เนาะพ่อเตยแต่เฮ็ดผึ่งดำกลุ่มหนึ่งหมู่หนึ่ง
แม่
หาไสก็บ่มีพี่น้องก็มาขุดมันบาดนี้น้ำมัน
อืม
นกมันเทียนล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เต็มกระตาบูลูเลย ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะมาแซมเปิลมือแรก
แม่น
<laughs> แต่ว่าก็มีฮักแน่อยู่เด้อพี่น้องเอาบ่สุด <laughs> บ่ทันเก่งพอเตยว่าบ่ทันเก่งให้มือสมังเพิ่นขุดพี่น้องแม่เตยกะขุดน้ำ
บอนเก่งบอนเก่งครับผม
ขุดน้ำอันเปลี่ยนกันแหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้นี่ก็เที่ยงแล้วเนาะ
แม่น
ก็ยังถือว่าหมานมันก็เริ่มเป็นหัวเนาะพอเตย
แม่น
มันก็เริ่มเป็นหัวลงหัวแล้วพี่น้องในช่วงนี้ มองเป็นหัวใหญ่ก็ใหญ่ของเพิ่นอยู่มันนกมันเทียนเนาะก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกทุกหมองบอนเด้อพี่น้อง ยังแหงยังแรงก็ใจเย็นๆไว้เด้อผู้อยากหาเฮ็ดนั่น
แม่น
สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
คันบักกอครับมันก็พอได้อยู่ครับสวัสดีครับผม
มะกอหมากดกแห้งพี่น้อง